เครื่อง 2 สโตรกนี่ร้อนเร็วมาก เพราะว่ามีการเผาไหม้ทุกจังหวะ 3 สูบเครื่องใหญ่ มีแรงอัดและความร้อนสูงมาก ระบบแอร์คูลธรรมดาอาจเอาไม่อยู่ Suzuki GT750 Water Buffalo เด่นเป็นเอกลักษณ์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ คันใหญ่คันแรก ๆ ของโลก ระบบหัวฉีดน้ำมัน CCI รูปทรงและรายละเอียดงานคลาสสิกระดับไอคอนิก รุ่น L กับ M จะถูกเพิ่มท่อไอเสียให้เป็น 4 จาก 3 ท่อ เป็นรุ่นที่นิยมในตลาดยุโรปและอเมริกา ถังน้ำมันทรงยาว โลหะเยอะ จับต้องได้ทุกส่วน ไม่มีพลาสติกเกินจำเป็น ปัจจุบันจึงเป็นรถสะสมที่มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นรถคลาสสิกที่หายากในไทย ราคาโดยประมาณถ้าต้องทำใหม่ก็140,000ถึง230,000ถ้าพร้อมใช้เลยก็280,000ถึง420,000และถ้าเป็นสภาพนางฟ้าก็อยู่ที่ประมาณ470,000ถึง700,000 บาท สุดตีน